วันนี้เรามาพบกันนะกับกระบะ Ford Ranger กระบะที่ขายดีที่สุดในช่วงนี้เลยนะครับกับ Ford Ranger นะฮะตัว XLT 4 ประตูนะครับคันนี้ถือว่าสวยและสดมากๆเลย กับปี 2018 สีเทาเข้ม แล้วก็เป็นสีที่ยอดฮิตนะฮะยอดนิยม เดี๋ยวเราพาชมกันดีกว่า กับ Ford Ranger XLT 4 ประตูคันนี้นะครับ ปี 2018 4 ประตู เครื่องยนต์ 2,200 ซีซี เชื้อเพลิงดีเซล พร้อมเกียร์ 6 สปีดนะครับ คันนี้สวยนะครับ แม็กยางสวยๆเลยนะครับ ยางดอกเต็มๆนะครับ แม็กปัดเงาเรียบร้อยนะฮะ ยางปี 2021 ไฟท้ายใหญ่มากเลยนะครับ โลโก้ Ford Ranger นะครับ รุ่น ของเขาคือ XLT 4 ประตูเกียร์ ธรรมดานะฮะ สีเดิมโรงงานนะครับ มาดูภายในกัน ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับทางให้ผมให้ดูด้านหลังก่อน เรามาต่อกันที่ด้านหน้า นะครับ นี่ครับอุปกรณ์ครบครันนะฮะมัลติฟังก์ชัน ดูครับ ดูครับ สวยน่าใช้นะครับกับ Ford Ranger ปี 2018 คันนี้ นี่ครับเรามาต่อกันที่ ห้องเครื่องยนต์กันเลยนะฮะก็คือหัวใจของรถยนต์ก็คือเครื่องยนต์ครับ นี่ครับเครื่องเดิมครับยันหัวน็อตเลยนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ น็อตค้ำยึดฝากระโปรงเดิมนะครับ น็อตแก้มเดิมครับ ด้านหน้าเดิมหมดเลยนะครับกับ Ford Ranger คันนี้ XLT ปี 2018 นะฮะ เป็นบ้างครับกับ Ford Ranger ปี 2018 นะฮะ4ประตูคันนี้ครับบึกบึนนะฮะไม่โยกนี่ไม่มีเสียงออดไม่มีเสียงแอดเลยนะครับ รถสวยรถดีนะครับไมล์ใช้มาเพียง 8,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ราคาของเขานะอ่ะเดี๋ยวบอกปีกันอีกทีหนึ่งปี 2018 ราคาอยู่ที่ 618,000 บาทนะครับ กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เครื่องยนต์ 2,200 ซีซี กับ Ford Ranger XLT คันนี้นะครับ สนใจสอบถามมาได้นะฮะ 085 267 7704 และ 094 828 8562 วันนี้เถิกเทิง Used Car นะครับ ต้องลาไปก่อนกับ Ford Ranger คันนี้ XLT